โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ไม่ได้ไว้ใจอีกแล้วนะครับสวัสดีชาวฟักเกอร์ทุกคนนะครับนี่คือเกม nxb Ninja Voltage นะครับก็มีฉลองครบรอบสี่ปีครับตัวละครตัวใหม่สองตัวที่เป็นเจ็ดดาวนะครับนะครับเป็นตัวละครที่มีชื่อว่านารุโตะซาสึเกะนะครับผมนะเป็นพระเอกกับพระรองของเรื่องนะครับผมนะเออนะครับนั่นก็คือ ตัวเออไม่ใช่นะฮะแต่ว่าซาสึเกะมันมีพลังน้อยกว่านารุโตะนะครับพลังเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหกหกศูนย์ นะครับแต่นารุโตะเนี่ยมีอยู่ที่หนึ่งศูนย์เจ็ดสามห้านะครับผมนั่นก็คือนารุโตะ The Final อ่า The Final Shadow นั่นเองนะครับผม The Final Shadow Man ยาฮ่านะครับผมนะก็เป็นร่างที่สู้กันในหุบเขาสิ้นสุดนะครับผมนะหุบเขาสิ้นสุดที่เป็นการต่อสู้ของร่าง ของอินดาและอาชูล่าแล้วก็ร่างเกิดใหม่ของอินดากับอาชูล่าทั้งหมดนะครับนั่นก็คือมาดาระกับฮาชิรามะนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงนารุโตะกับซาสึเกะด้วยนะครับที่สู้กันนะครับผมนะในตอนสุดท้ายนะครับของภาคสงครามนั้นน่าอยู่ราวๆประมาณตอนที่สามร้อยกว่าๆเกือบสี่ร้อยได้นะครับหรือไม่ก็สี่ร้อยไปแล้วนะครับไม่เกินสี่ร้อยสิบห้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเออนะครับผมก็ดูหลายรอบแล้วประมาณหกเจ็ดรอบแปดเก้ารอบได้แล้วนารุโตะนะครับก็ ก็จำตอนไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็น่าจะไม่เกินตอนที่สี่ร้อยห้าไม่เกินตอนที่สี่ร้อยยี่สิบกว่าหรอกมั้งนะครับตอนหุบเขาสิ้นสุดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็สี่ร้อยกว่าๆก็จะเข้าภาค The Last นะครับผมเข้าภาค The Last นะครับแล้วก็ไป จบโดยที่ตอนที่สี่ร้อยถึงห้าร้อยนะครับสี่ร้อยเท่าไหร่นี่แหละถ้าไปถึงห้าร้อยนะครับคือตอนที่จบแล้วนะครับหลังภาค The Last นะครับผมนะไทม์ไลน์กันดูในเมนารุโตะนะครับก็ช่างมันแล้วกันแต่ว่าแบบโอ้โหอย่างสวยฮะดู อย่างสวยแล้วซาสึเกะแม่งอย่างเท่นะครับผมดูดิไอเชี่ยเท่เกินนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ในด้านของตู้แล้วก็ skill กันเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคผมได้ทำการเปิดไปก่อนอัดคลิปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าจะเห็นเนี่ยผมได้ทำการเปิดไปก่อนแล้วแล้วก็มีคลิปแล้วคือท้ายคลิปนั่นเองนะครับการเกลือเกลือแบบเกลือเกลือมาฟลักเกลือของผมนั่นเองนะฮะอืม ตามนั้นแหละนะ ตามนั้นแหละนะครับผมขี้เกียจไปรีปั้นใหม่นะครับประเด็นนะฮะคือแบบว่าถ้ารีปั้นใหม่คือผมจะหาทั้งสองตัวเลยนะแต่ว่า ไม่อยากรีจริงนะขี้เกียจปั้นนะครับผมไม่ค่อยมี passion ในการเล่นเอา nxb เท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะฮะ เออไม่ค่อยมี passion เท่าไหร่นะฮะโอเคแล้วก็ถือว่านารูโตะก็ได้ดีนะได้ skill highlight ของเขามาเลยนะครับสำหรับนารูโตะนะ เออผมได้ skill แบบไฮไลท์ของนารูโตะมาเลยนะครับอันนี้นะครับแบบว่าอืมค่อนข้างเท่นะครับนารูโตะเนี่ย แบบว่าพระเอกของเราเนี่ยการ์ดแบบค่อนข้างเท่มากเลยนะครับในด้านของการ์ดแต่ว่าพระรองของเราก็เท่เหมือนกันนะซาสึเกะนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ulti นะครับผมนะเออนะครับจะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ ซี พี อยู่ที่สามร้อยสามสิบนะครับผมเลเวลแปดนะครับการ์ดใบนี้แล้วก็ power ที่ สองหมื่น นะครับผม สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผมโอเคก็ cooldown ที่สิบห้าวินะครับแล้วก็น่าจะประมาณหกสิบหกวินะครับสำหรับเวลหนึ่งนะครับสำหรับเจ็ดดาวเนี่ยนะครับผมนั่นไงจริงด้วยนะครับเวลหนึ่ง ก็คือวีนะครับ cooldown โอเคก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคือคุรามานะครับจะทำการขว้างกระสุนวงจักรนะครับผมนะลมดาวกระจายวงจักรนะครับผมไปทำ damage ความเสียหายนะครับอย่างมากและทำให้เกิดสถานะสับสนนะครับเอฟเฟกต์แบบ large นะครับผมและลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูเอฟเฟกต์แบบ large เหมือนกันนะครับผมนะเออและเพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้เอฟเฟกต์แบบ large นะครับและทำให้เป็นอมตะนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับผมและการต้านทานต่างๆของพันธมิตรนะครับทั้งหมดที่อยู่ในห้องเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์แบบ medium นะครับผมนะแล้วก็เมื่อเลเวลแปดนะครับมันจะเปลี่ยนจาก large เป็น Google นะครับ <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเออนะฮะเป็น Google Google Man เนี่ยนะครับแล้วก็เอฟเฟกนะครับจาก medium นะครับเปลี่ยนเป็น large นะครับเพิ่มระยะเวลาการเป็นอมตะและการต้านทานของเอ่อ อี เอ็กซ์ ต่างๆนะครับผมนะจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับนารูโตะนะครับผมก็เอาได้อ่านแล้วก็ไปสรุปมาแล้วก็ไปแปลไปอ่านไปแบบอ่านบางคำที่ผมอ่านไม่ออกก็ไปแปลแล้วก็สรุปมาให้โดยการแบบว่าให้มันเข้าใจง่ายๆโดยที่ไม่ต้องแบบมานั่งอ่านทั้งหมดนี้นะครับผมนะจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ ulti ของนารูโตะนะครับหน้าตาการ์ดนี่แบบอย่างเท่นะครับต่อมานะครับสกิลไฮไลท์ที่ผมบอกในสกิลนี้นะครับคือแบบว่าแม่งสกิลแบบ โอ พี มากเลยสามารถใช้แหกบ้านได้เลยนะครับผมเข้าไปอ่ะนะครับผมสกิลเนี้ยนะครับคือใช้สกิลพุ่งเข้าไปนะครับศัตรูก็จะล้มนะครับเราก็ใช้สกิล ulti ใส่มันเลยนะครับผมนะอืม ที่มันมอนั้นเอ้ยแหกไม่ได้แหกไม่ได้ไม่ใช่ใช้แหกนะครับคือใช้แบบการพุ่งเข้าบ้านนะครับเออในการแบบเปิดบ้านนะครับผมไม่ได้แบบว่าแหกนะแหกไม่ได้แน่นอนสกิลนี้เพราะว่าใช้ปุ๊บโดนสายฟ้าช็อตเกือกลงมาสกิลไร้ผลทันทีนะครับแต่ว่าแบบปลดตัวกันว่างหมดแล้วนะครับแล้วก็สามารถใช้สกิลนี้พุ่งเข้าไปได้คล้ายๆกับสกิลของคาคาชินะครับผมนะ เออนะครับซาสึเกะก็มีสกิลคล้ายๆคาคาชิ ulti ของคาคาชินะครับที่พุ่งเข้าไปนะครับเออประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสร้างความเสียหายโดยการใช้คุรามานะครับกระโดดไปทำ damage ข้างหน้านะครับค่อนข้างไกลนะครับระยะนะครับคือสุดสุด map นึงเลยอ่ะสุดเออสุด map สุดห้องนึงเลยอ่ะนะครับผมจากหน้าห้องไปถึงท้ายห้องเลยนะครับผมสกิลนะครับแล้วก็ ยังทำให้ติดสถานะ ใบ้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบ medium นะครับและลดพลังป้องกันนะครับและพลังโจมตีนะครับผมนะจนถึงการต้านทานการพุ่งการปล่อยนะครับและการต้านทานแรงกระแทกเอฟเฟกต์แบบ medium นะครับทำให้เอ่อเป็นอมตะระยะเวลาหนึ่งนะครับและ ดี ซี พี นะครับและยังมีปลดกับดักด้วยสกิลนี้นะครับผมคือแบบว่าเป็นตัวที่ผมแบบ ครบเครื่องมากนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วก็เมื่อเลเวลแปดนะครับจะเป็น medium นะครับจะเป็น large นะครับผมในเอฟเฟกต์นะแล้วก็เพิ่มระยะเวลามาตาแล้วก็ รี ซี พี มากขึ้นนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับผมคือครบเครื่องทั้งสองตัวเลยปกติผมเล่นใช่ไหมที่เลือกตัวที่ปลดกับดักได้นะสไตล์ผมเล่นคือปลดกับดักได้แล้วก็ทำให้ติดใบได้นะครับสองตัวประมาณนี้นะครับแล้วก็เสริม iframe เข้าไปหน่อยก็โอเคเลยนะครับผมนะเสริม iframe เข้าไปหน่อยนะครับ คือแบบว่าโอเคเลยนะครับเป็นสไตล์คือสามข้อเนี่ยที่ผมจะเลือกเล่นนะครับต้องมีก็คือ iframe นะแล้วก็ ใบแล้วก็ปลดกับดักจะเป็นประมาณนี้โอเค โอเคต่อมาก็เป็น skill นี้นะครับผม โอเคมา skill นี้นะครับหน้าตาการ์ดนี่แบบอย่างเท่นะครับผมนะเออคือแบบโคตรเท่นะครับคือแบบ เท่จัดอะจริงได้แบบทำ ulti อะคือโคตรเฟี้ยวอะหน้าตาการ์ดการ์ดใบเนี้ยนะครับผมนะก็จะเป็นเอ่อใช้มือของคุรามะนะครับที่เป็นจักระนะครับในการทำความเสียหายศัตรูนะครับโดยไม่สนการต้านทานต่างๆนะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันศัตรูนะครับเอฟเฟกต์แบบ medium นะครับและอ่าเพิ่ม เพิ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มพลังป้องกันนะครับของทีมนะครับทั้งหมดนะครับแถมทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ติดสถานะและรี เอช พี ด้วยนะครับและยังมีตรวจสอบกับดักอีกด้วยนะครับสำหรับ skill นี้นะคือทั้งมีปลดทั้งตรวจสอบนี่แบบไม่อ๋อ โอ พี มากเลยแล้วก็มีแบบรี ซี พี รี เอช พี พร้อมเลยนะครับเป็นแค่ skill แบบว่าเอ่อ skill แบบธรรมดาที่ไม่ใช่ ulti ก็สามารถ รี เอช พี ไรได้แล้วปลดกับดักตรวจกับดักคือแม่งครบเครื่องมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนะเออนะครับต่อมาก็เป็น skill การ์ดสามดาวนะครับที่ผมไม่มี skill การใช้ skill ให้ดูนะครับเพราะว่า ไม่ได้ไปตีมา <laughs> นั่นเองนะครับผมไม่ได้ไปตีมานั่นเองนะครับโอเคแล้วขายขายการ์ดที่ไม่ได้ใช้กันก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันเข้าด่านไม่ได้นะครับเนื่องจากช่องใส่การ์ดเราเนี่ยเต็มนะครับผมนะช่องใส่การ์ดเราเต็มนะครับแล้วก็การ์ดไหนไม่จำเป็นเราก็ขายขายไปนะครับผมอย่างเช่นการ์ดใบนี้ก็เป็น skill ธรรมดานะครับ ขายขายขายไปนะครับวันไหนเราไม่ใช้นะขายขายไปไม่ต้องมากนะครับหรือไม่ก็เพิ่มช่องการ์ดเราก็ได้นะครับเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดนะครับ โอเคเข้ามาที่เอ่อ round up mission นะครับผมแล้วก็ไปที่แลกแต้มฮะแลกแต้ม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 อันนี้ก็ไม่น่าได้ลงนะเพราะว่ากูเกลือ <laughs> นะน่าจะไปใช้แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะผมน่าจะแบบเก็บเอาเพชรเฉยๆนะครับไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ลงเก็บนะเพราะว่าเกลือนั่นเองนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็น skill ของนารูโตะเอ้ยเออนารูโตะอยู่ใช่ไหมเออนะครับก็จะเป็นในด้านของตามนี้นะครับหน้าตาการ์ดก็จะประมาณนี้เมื่อกี้ผมก็ได้มาแล้วนี่หว่าเออแต่ไม่ได้ใช้ให้ดูนะครับไม่ได้ไปอัดนะครับก็ เดี๋ยวไปใช้ดูกันนะครับผมนะก็ไปใช้ดูเลยแล้วกันนะ <laughs> เออเรามาใช้ดูกันเลยดีกว่าสำหรับตัวนารูโตะนะครับผม ในชิดซึ่งเราก็ใส่การ์ดไปแล้วนะครับก็ใช้ดูทั้งนารูโตะและซาสึเกะเลยนะครับผมคลิปก็จะยืดยาวหน่อยแล้วกันนะครับขออภัยนะครับผม นะอันไหนไม่จำเป็นผมก็จะตัดทิ้งไปนะครับแล้วก็ อืมนารูโตะ The Final Shadow The Final Shadow นะครับผมนารูโตะ Final Shadow คืออันนี้นะครับโอเคแล้วก็ใส่การ์ดของเรามาแล้วนะครับสำหรับ Final Shadow เนาะ
力見せてやろうぜ。
โอเคก็สำหรับ skill นี้นะครับก็คือจะใช้ร่างแยกนะครับพุ่งไปข้างหน้านะครับผมนะเออใช้ร่างแยกพุ่งไปข้างหน้านะครับสร้างความเสียหายนะครับผมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ใช้ร่างพุ่งไปข้างหน้าทำความเสียหายและทำให้ติดอัมพาตนะครับและเคลื่อนไหวช้าลงนะครับเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมและยังมีปลดกับดักด้วยนะครับและเพิ่มเอฟเฟกต์ลบล้างสถานะเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วมึงวิ่งไปแล้วเอาให้กูไปก่อนใช่ไหมเนี่ย ตูมดูดิคือแบบว่าล่อไปครึ่ง map แล้วอะไอ้แต่ mana กูหมดแล้วอะนะครับผมอันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับวิ่งไปประมาณนี้นะครับผมนะเออนะครับ โอเคครับ ก็มาดูกันในด้านของซาสึเกะกันดีกว่านะครับ ulti ก็หน้าตาการ์ดแม่งก็เท่เหมือนกันนะครับผมนะ รู้สึกว่าจะเท่กว่านารูโตะอีกนะครับซาสึเกะตัวนี้นะครับผมก็แบบยัง sharp นะครับผมก็ไม่ต้องอะไรมากมายพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็ ก็เข้ากันในด้านการรีวิวเลยดีกว่านะครับ ก็คือซาสึเกะนะครับใช้การโจมตีนะครับซูซาโนโอนะครับยิงธนูไปข้างหน้านะครับสร้างความเสียหายแบบมหาศาลนะครับ และทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นอัมพาตนะครับผมและแรงเพิ่มพลังโจมตีให้ผู้ใช้และการ เอ่อและ critical นะฮะเออและ critical ให้กับผู้ใช้ด้วยนะครับผมนะทำให้เป็นศัตรูเป็นอัมพาตตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับไม่ใช่ศัตรูเป็นอัมพาตทำให้ตัวเองเป็นอมตะในระยะเวลาที่กำหนดนะครับผมนะต้านทานความเสียหายของพันธมิตรนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็ set damage area นะครับคือ ตัวนี้ใช้แหกบ้านได้แน่นอนครับคือยิงอยู่ข้างหน้าแล้วมันจะแบบ set damage area ตามที่เห็นนะครับผมคือใช้แหกบ้านได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องมีคนใช้แน่นอนแหกบ้านนะครับเออต้านทานความเสี่ยงพันธมิตรทั้งหมดนะครับแล้ว set damage area ใช่ไหมแล้วก็เมื่อเลเวลแปดนะครับจะเพิ่มระยะเวลาการเป็นอมตะและเพิ่มเอฟเฟกต์การต้านทานสถานะต่างๆของ อี เอ็กซ์ นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเออนะครับอืมก็คือแบบแหกบ้านได้นะครับ skill ตัวนี้นะครับ Final Battle with Naruto นะครับผมนะเออ skill นี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับก็เป็น skill เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดาวนะฮะหน้าตาการ์ดก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ก็เท่อีกแล้วนะครับผมคือแบบต่างคนต่างเท่อะเออคือมันจะเท่กันไปไหนนะครับผมแค่แบบหน้าโมเดลตัวละครมันก็เท่เลยนะ เออโมเดลตัวละครที่แบบไปใส่การ์ดมันก็เท่แล้วนะครับในการ์ดก็ยังจะเท่เข้าไปอีกนะครับคือ skill นี้น่าจะใช้พันปักษานะครับกับซูซาโนโอนะครับพุ่งไปข้างหน้านะครับสร้างความเสียหายนะครับและทำให้เป็นเอ่ออัมพาตนะครับและลดการป้องกันของศัตรูและทำให้ศัตรูเนี่ย เป็นเอ้ยไม่ใช่ทำให้ศัตรูทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะนะครับและฟื้นฟู ซี พี นะครับบวกเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ทั้งทีมนะครับเลเวลแปดคือ ซี พี เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์จาก medium เป็น large แค่นั้นนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับคืออย่างที่บอก skill นี้คือเหมือนกับของ ulti คาคาชินะครับแล้วก็เหมือน skill ธรรมดาของซาสึเกะหรือว่าตัวอะไรสักตัวนี่แหละที่แบบพุ่งไปอย่างเงี้ยธรรมดาของคาคาชิใช่ไหมที่มีปลดกับดักอะนะครับผมนะเออจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ulti ของคาคาชิด้วยนะครับคือตัวเดียวกันเลยทั้งคู่นะครับโอเคต่อมานะครับก็จะเป็น skill ในด้านของเอ่อ skill สี่ดาวห้าดาวนะครับผมนะ skill หกดาวนั่นเองนะครับหน้าตาการก็จะเป็นประมาณนี้ครับ skill นี้นะครับก็จะเป็นการใช้คาถาบอลไฟเพลิงยักษ์นั่นเองนะครับผมนะเออก็คือจะใช้คาถาบอลเพลิงยักษ์เนี่ยสร้างความเสียหายลด ซี พี ของศัตรูเมื่อเป็นตัวกันบ้าน แล้วก็มีสถานะความมืดผนึก slow การเคลื่อนไหวช้าลงแล้วก็ damage over time ด้วยนะครับแล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีพลังผู้ใช้พลังป้องกันและ ฟื้น เอช พี ตามเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วยังมีปลดกับดักและ set damage area อีกด้วยนะครับสำหรับ skill นี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะครับค่อนข้างครบเครื่องทั้งคู่นะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ซาสึเกะกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเป็นเยี่ยงไรนะฮะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นตัวซาสึเกะมันลงก่อนนะครับผมซาสึเกะ The Final Shadow เยี่ยม แล้วผมก็รอโทเนลิอยู่นะโทเนลิผมยังไม่มาดูดิโอ้โหด้านโมเดลแม่งโคตรเท่ทุกคนเท่กว่าตัวอื่นเลยร่างเนี้ย เท่ชาดเลยนะครับเสียดายแม่งเกลือชิบหาย <laughs> นะครับเสียดายเกลือ
俺の邪魔をするな。
นะครับผมก็ เอ่อเป็นในด้านของ skill นี้นะครับก็คือสเกเนตนะครับผมจะดึงศัตรูเข้ามานะครับโดยที่การสลับที่ของเนตรสังสาระนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายศัตรูโดยไม่สนการต้านทานนะครับด้วยหอกไฟเทวีสุริยานะครับผมก็สามารถติดสถานะผนึกเคลื่อนไหวช้าลงและติด damage over time นะครับและลดพลังโจมตีศัตรูและมีตรวจสอบกับดักและเพิ่มการยกเลิกสถานะด้วยนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนี่ยนะครับผมนะก็เทวีสุริยานะครับดึงศัตรูเข้ามาครับ นี่ครับดูดศัตรูเข้ามาไม่เรียกดึงดีกว่าเรียกดูดดีกว่านะครับผมเรียกดูดศัตรูเข้ามานะครับผมมาดูดศัตรูเข้ามานะฮะให้แบบ วับเนี่ยนะครับคล้ายๆกับของเพนนะครับผม คล้ายๆของเพนนะครับ ดึงแบบเหมือนเพนเลยนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นี้นะครับเพนมีดึงมีผลักมีครบทั้งหมดของความสามารถของเนตรสังสาระนะครับผมซึ่งซาสึเกะก็มีเหมือนกันถึงจะใช้แค่ สลับที่อย่างเดียวก็เถอะนะครับน่าจะเป็นวิชาที่ซาสึเกะถนัดที่สุดนะครับอืมอ่า level up ด้วยนะครับเออนะครับน่าจะเป็นวิชาที่ซาสึเกะถนัดที่สุดนะครับเพราะเห็นในอนิเมะโบรูโตะนะครับจะใช้แต่สลับที่อย่างเดียวซะส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่แบบพวกลินเนเทนเซหรือว่าอะไรต่างๆเลยนะครับผมนะในภาค The Final เนี่ยคือเขาใช้ความสามารถทั้งหมดของเนตรสังสาระได้แบบโอเคเลยนะครับได้แบบคล่องแคล่วเลยนะครับถึงจะได้ใช้ไม่นานก็เถอะแต่แบบว่าโอ้โหมันโคตรเก่งนะครับคือใช้ทั้งแบบ อ่าใช้ทั้งแบบ skill ดูด skill ผลักนะครับผมที่เพนเคยใช้ทั้งหมดยกเว้นแบบ skill คืนชีพใช่ไหมที่ไม่ได้ใช้ก็คือที่มันแบบเอาไปเคี้ยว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 เพนวิถีอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมนะเออ นะโอเคก็ <laughs> จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูเปิดตู้แห่งความเกลือกันครับผมไป let's go man โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็นี่หวยได้ไว้เสร็จอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก่อนจะ ปิดคลิปนะครับผมนะเออแล้วก็มาเปิดตู้กันก่อนดีกว่านะครับผมนะเปิดตู้ใหม่กันนะครับคือเอาซาสึเกะนารูโตะครับ The Final Shadow นะครับผมนะเออนะครับก็คือ Light Wave Shadow นะครับผม Step Summon นะฮะโอเคก็เป็นตู้นี้นะครับเป็นตู้ใหม่นะครับคือตอนที่นารูโตะกับซาสึเกะได้สู้กันศึกสุดท้ายที่หุบเขาสิ้นสุดนะครับคล้ายกับของอาชูล่าอินดาแล้วก็มาดาระแล้วก็เอ่อมาดาระแล้วก็เอ่อฮาชิรามะนะครับผมนะเออนะครับที่ได้สู้กันนะหุบเขาสิ้นสุดนะครับผมนะเออนะครับก็เป็นร่างนั้นนั่นเองนะครับที่แบบว่าคนน่าจะรอกันมานานมากแล้วจริงๆน่าจะเข้ามาก่อนหลายๆร่างเนาะเออ จริงๆน่าจะเข้ามาก่อนร่างรุ่นเจ็ดด้วยซ้ำนะครับสำหรับอ่าตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่เข้ามาสักทีนะครับจนมาถึงตอนนี้ที่เข้ามานะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับก็เป็นตู้ที่ค่อนข้างที่จะเกลือนะครับตู้ step อย่างนี้ผมเปิดได้แค่สองรอบนะครับผมมีพันเพชรเท่านั้นแต่ผมจะมาหาไว้ลงสัตว์หางสัตว์เหิงกันนะครับผมนะมาดูกันว่าผมจะมีหรือเปล่านะครับจะมีดวงหรือเปล่านะฮะหลังจากที่ไม่ได้เล่นกันมาหลายเดือนนะครับผมโอเคครับรอบแรกครับเปิดไปครับห้าร้อยเพชรแรกฮะ ห้าร้อยเพชรแรกนะฮะมาแล้วนะห้าร้อยเพชรแรกนะฮะ เปิดออกมาครับห้าร้อยเพชรแรกฝับสามดาวมาก่อนเลยครับผมวิตาคตะครับผมหกหางของเรานารุโตะครับผมโพลาร่าครับมาดาระครับผมซาสึเกะครับผมนารุโตะครับผมได้มาแล้วครับสำหรับ skill ใหม่นะครับสามดาว skill ใหม่มากันแล้วนะครับเริ่มทยอยทยอยมาแล้วนะครับแต่ว่าเออเฮ้อเฮ้อมาแล้วครับ skill นี้ครับเป็น skill highlight ของนารุโตะเลยนะครับผมแต่เป็นแค่ มันเป็นแบบว่าเป็น skill สี่ดาวใช่ไหมเออเป็น skill สี่ดาว skill ห้าดาวใช่ไหมนะครับผม skill ห้าดาวสี่ดาวแหละสักอย่างนั่นแหละนะครับผมมันเป็นไฮไลท์ของนารุโตะเลยนะครับ skill นี้นะครับผมนะแล้วก็ skill หนึ่งนะครับของนารุโตะก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับผมโอเคได้มาแค่สองใบนะครับคือสามดาวกับสี่ดาวของนารุโตะนั่นเองนะครับ skill ห้าดาวสี่ดาวนะครับผมโอเคกดต่อไปครับเราไม่ได้ลีลาลูกเล่นเยอะนะครับเป็นตู้ที่โคตรเกลือนะครับตู้นี้นะครับผมบอกเลย นะครับ อาจจะได้รีรหัสปั้นกันใหม่เลยก็ได้นะครับผม สามดาวมาหน้าแรกครับผมนารุโตะครับผมอ่าเป็นมินาโตะครับผม เป็นนารุโตะครับผมเป็น skill ของโอ้โหลุงบีครับผมเป็นโอบิโตะครับ อือหืออือหือไม่อยากสาธยายต่อว่าต่อ fucking shit man bro เฮ้ยใช้ได้ <laughs> ความเกลือที่ไม่เคยปาดีใครไอ้การที่กูได้มาเนี่ยกูต้องไปเปิดตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันใช้ทั้งสิบใบใช่ไหม หนึ่งใบเหรอได้กี่ใบอ่ะผมได้มาเมื่อกี้นะครับ Fuck shit bro holy shit man เกลือเกินเอานารุโตะกันแล้วกันนะผมอยากได้นารุโตะนะครับแต่ว่าซาสึเกะก็อยากได้นะซาสึเกะ skill ก็ค่อนข้างที่จะโกงและ โอ พี เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับสองตัวนี้คือถ้าปั้นมีผมอยากได้ทั้งคู่เลยนะรีรหัสใหม่ผมอยากหาทั้งคู่เลยนะ เอาจริงแต่ผมขี้เกียจปั้นนะไม่มีอะไรหรอกก็ตามยถากรรมครับผมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดดาวเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ulti ulti ลุงการลุงการลุงมาทุกคนโอ้โหใช่นึกว่าการลุงอย่างการทองนารุโตะร่าง นารุโตะร่างนี้เหรอ คนละร่างกันนะอยากได้ร่างใหม่อ่ะ ร่างใหม่อ่ะฮ่าร่างใหม่ เออร่างใหม่มาเถอะเอาแค่แบบเวลหนึ่งก็ได้เวลหนึ่งก็ได้ bro วับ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 การลุงมาดิการลุงมาดิ ปิ้งป่อง จบเลย จบเลยตัวนี้มันชื่ออะไรวะดาลุยใช่ไหมดาลุยใช่ไหมดาลุยสักอย่างนี่แหละนะครับผมรายคาเงะคนปัจจุบันนะฮะ นะถึงไม่ได้ดูหนังก็จำได้นะครับโอเค ไว้เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามเกลือไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบฮะบ๊ายบายนะครับผมเจอกันนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ